จอโค้ง สามสิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ใหญ่สะใจ มาพร้อมลำโพงในตัวตอบโจทย์ทุกความบันเทิงกับ BenQ อี ดับเบิลยู สามแปดแปดศูนย์ อาร์ วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับหน้าจอขนาด สามสิบเจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ ที่ให้ความบันเทิงอย่างเต็มทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังฟังเพลง ก็สามารถทำง่ายอย่างเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะมีโหมดต่างๆค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มอรรถรสนะคะในการชมภาพยนตร์ของเพื่อนๆ กับจอตัวนี้เลยค่ะ อี ดับเบิลยู สามแปดแปดศูนย์ อาร์ นั่นเองนะคะ ความละเอียดนะคะก็จะเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ที่คมชัด ค่าขอบเขตสีก็กว้างนะคะ ได้อารมณ์เหมือนกับเราอยู่ในโรงหนังแบบนั้นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ยังมาพร้อมกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นรีโมทคอนโทรลนะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าปุ่มต่างๆได้ที่รีโมทเลย ไม่จำเป็นจะต้องเดินมาตั้งค่าที่หน้าจอ สะดวกสบายแล้วก็น่าสนใจมากๆใช่ไหมคะ ครีมว่าเราไปดูในด้านของดีไซน์ดีกว่าค่ะ หน้าจอนี้นะคะก็จะขนาด สามสิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ความโค้งของเขานะคะก็จะเป็น สองพันสามร้อย อาร์ การแสดงผลหน้าจอก็จะเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ค่ะ แล้วก็ตัวบอดี้ทั้งหมดนะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่ง มิลนะคะ ความกว้างค่ะ แปดร้อยเก้าสิบหกจุดสาม มิล แล้วก็ลึกอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่ มิลค่ะ แล้วก็น้ำหนักของเขานะคะอยู่ที่ สิบสาม กิโลกรัมนั่นเองค่ะ สีนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเมทัลลิกค่ะ วัสดุของเขานะคะก็จะเป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ในส่วนด้านล่างของหน้าจอแล้วก็ฐานตั้งเนี่ยจะเป็นลักษณะเปิดกว้างค่ะ แล้วก็หันหน้าเข้าหาเรานะคะ ในส่วนความสูงของขานะคะ เราก็สามารถที่จะปรับได้ค่ะแบบ ergonomic เลยนะคะ คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับได้ตามมุมมองของเพื่อนๆค่ะ สามารถปรับให้สูงขึ้นหรือต่ำลงนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลค่ะ และหันซ้ายขวาได้ข้างละ สิบห้า องศาค่ะ ด้านล่างของหน้าจอนะคะ ทางด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นโลโก้ BenQ นะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ เอช ดี อาร์ ไอ ค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง BenQ นะคะ ส่วนตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์อัจฉริยะนะคะ ที่จะช่วยตรวจจับแสง แล้วก็ช่วยถนอมสายตานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นลำโพง TreVolo สองจุดหนึ่ง Channel นั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะปรับแต่งตั้งค่าโทนเสียงต่างๆ ได้ตามใจชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เอฟ พี เอส นะคะ ที่ปรับความเข้มของเสียงอย่างเต็มรูปแบบค่ะ โหมด อาร์ ซี จี นะคะ ก็จะปรับแต่งเสียงเครื่องยนต์ให้ชัดถึงใจเลยนะคะ แล้วก็โหมด เอส พี จี ค่ะ Sportcast นะคะ ที่จะช่วยให้เสียงที่คมชัดนั่นเองค่ะ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อก็อยู่ทางด้านหลังนะคะ เขาให้มาอย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะคะ Display Port หนึ่ง พอร์ตค่ะ ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต แล้วก็ Audio อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นการแสดงผลหน้าจอแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า Ultra Wide ค่ะ อัตราเฟรมนะคะ หกสิบ เฮิรตซ์ ตอบสนองไวด้วย Response Time สี่ millisec ค่ะ Resolution ของเขานะคะ ก็จะเป็นขนาด ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะคะ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล นั่นเองค่ะ Panel นะคะก็จะเป็น ไอ พี เอส นั่นเองค่ะ แล้วก็แสดงผลนะคะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ให้สีสันที่ตรงแม่นยำด้วยค่า ดี ซี ไอ พี สาม ที่สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และด้วยความที่จอตัวนี้นะคะ จะเป็นจอมอนิเตอร์ค่ะ ที่ให้ความบันเทิงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังหรือว่าฟังเพลงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Racing Mode ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ภาพที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ และเขานะคะก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีค่ะ เอช ดี อาร์ ไอ Cinema นะคะ ที่จะเป็นเซ็นเซอร์อัจฉริยะค่ะ ที่จะตรวจจับแสงนะคะ แล้วก็จะปรับสีความสว่างต่างๆ อย่างอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมและความชัดเจน เพื่อประสิทธิภาพในการมองเห็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ เอช ดี อาร์ ไอ Game นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นการไล่ระดับของสีนะคะ แล้วก็ความสว่างที่ละเอียดของภาพ เผยให้เห็นรายละเอียดที่มองไม่เห็นนั่นเองค่ะ และในเรื่องของเทคโนโลยีถนอมสายตาที่เป็นเอกสิทธิ์ของทาง BenQ นะคะ ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม นั่นก็คือ Brightness Intelligence Plus นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีถนอมสายตานะคะ ที่จะช่วยปรับแสงให้พอดีค่ะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เมื่อยล้าสายตาเวลาที่ใช้งานนะคะ รวมไปถึงลดอันตรายที่จะเกิดจากดวงตาเมื่อเพื่อนๆใช้หน้าจอเป็นเวลานานๆด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ BenQ อี ดับเบิลยู สามแปดแปดศูนย์ อาร์ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพแล้วก็ฟีเจอร์ที่เขาให้มานะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความบันเทิงเลยค่ะ แล้วก็จอของเขาเนี่ยใหญ่สะใจมากๆเลยนะคะ แถมยังมีโหมดต่างๆค่ะ ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกม หรือว่าการดูหนังให้เพื่อนๆได้อีกด้วย เรียกได้ว่าน่าเป็นเจ้าของมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ราคาของเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รับประกันให้อีก สาม ปีนะคะ สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ